สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาส่วนที่เราจะต้องศึกษาต่อนะคะ ก็คือหน่วยที่ 6 เรื่องพลเมืองดิจิทัลนะคะสำหรับวันนี้จะพูดในหัวข้อในเรื่องของการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ หัวข้อเดียว และก็ในสัปดาห์ถัดไปที่เราเจอกันนะคะ เราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของอาชีพในยุคดิจิทัลนั่นเองนะคะ เนื้อหาที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด 3 ประเด็นนะคะ ก็คือ 1. การเป็นพลเมืองดิจิทัล 2. การป้องกันตนเองและผู้อื่นนะคะ แล้วก็ 3. กฎหมายและมารยาทในสังคมดิจิทัลนะคะ การเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ เราต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตในโลกของดิจิทัลค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้น เราก็ควรที่จะรู้บทบาทหน้าที่นะคะ สามารถที่จะทำงานนะคะหรือทำกิจกรรมต่างๆในโลกของดิจิทัลได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาศึกษานะคะว่าเราจะใช้ชีวิตใน โลกดิจิทัลได้อย่างไรนะคะ ให้ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันตนเองและผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ โดยในปีพ.ศ. 2562 นะคะ ไมค์ ลิบเบิลนะคะกำหนดกรอบแนวคิดในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีขึ้นมานะคะ มีทั้งหมด 3 กรอบแนวคิดดังนี้นะคะ 1. คนที่จะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะคะ จะต้องมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยี และสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นได้ 2. นะคะ จะต้องรู้จักการป้องกันตนเองและผู้อื่นนะคะ 3. จะต้องเคารพตนเองและผู้อื่นในสังคมออนไลน์ด้วยนะคะ เรามาดูหัวข้อที่1นะคะ มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีและแบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่น จะมีเนื้อหาอะไรบ้างที่นักเรียนควรรู้นะคะ เนื้อหาที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ มีทั้งหมด 3 ประเด็นก็คือ 1. การรู้ดิจิทัลนะคะ การรู้ดิจิทัลหมายถึงการที่เราศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในรูปแบบของออนไลน์ต่างๆนะคะ สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะคะว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง สามารถที่จะนำไปใช้ในการสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนได้นะคะ แหล่งข้อมูลนะคะที่ มีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็จะสามารถนำเสนอข้อมูลที่มีความถูกต้องได้นั่นเองนะคะ 2. นักเรียนจะต้องมีทักษะ นะคะ ความสามารถในด้านของการสื่อสาร การสื่อสารในที่นี้นะคะ หมายถึงการส่งข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่นการส่งรูปภาพข้อความนะคะ หรือสื่อวิดีโอต่างๆ ไปให้บุคคลอื่นนะคะ ผ่านช่องทางหรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เหมาะสม และที่สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทิ้งร่องรอยดิจิทัลนะคะ ข้อมูลทุกอย่างที่นักเรียนโพสต์ในโลกออนไลน์นะคะ ข้อมูลนั้นจะยังคงอยู่และไม่ถูกลบนะคะ นักเรียนต้องพึงระวังในเรื่องนี้ด้วย หัวข้อที่3นะคะ ก็คือการซื้อสินค้าออนไลน์ นักเรียนจะต้องมีหลักการวิธีการในการซื้อสินค้าออนไลน์อย่างไรนะคะ ให้ไม่ถูกโกงนะคะ และนักเรียนจะต้องมีวิธีการในการป้องกันข้อมูลของตนเองยังไง เพื่อ ไม่ให้บุคคลอื่นนำข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ในการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะ ไปอ่านรีวิวนะคะของร้านดูเรตติ้งของร้านหรือเลือกซื้อจากร้านที่เป็น Official ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการป้องกันข้อมูลส่วนตัว ก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะคะ ในตัวแอปพลิเคชันได้นั่นเอง หัวข้อที่ 2 หลักนะคะก็คือการป้องกันตนเองและผู้อื่น การป้องกันตนเองและผู้อื่นนะคะก็คือ การที่เรารู้จักป้องกันตนเองนะคะในเรื่องของความเป็นส่วนตัว การเผยแพร่ผลงานต่างๆ และที่สำคัญคือการป้องกันตนเองในการใช้เทคโนโลยีที่มากเกินไปนะคะ ความเป็นส่วนตัวก็คือสิทธิ์ของบุคคลนะคะที่จะปกปิดไม่ให้บุคคลอื่นได้รับรู้ข้อมูลบางอย่างของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลการใช้งานนะคะ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลการใช้งานเว็บไซต์ต่างๆของเราเนี่ยเป็นมูลค่ามากเลยนะคะ เพราะว่าในทางธุรกิจเนี่ยเขาต้องการข้อมูลส่วนนี้เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เพื่อที่จะรู้ว่าใครชอบผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะยิงโฆษณาได้ตรงตามความต้องการนั่นเอง ดังนั้นการป้องกันสิทธิความเป็นส่วนตัวของเรานะคะ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่า หรือกำหนดความเป็นส่วนตัวได้จากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่นักเรียนใช้นะคะ การรักษาความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นก็เช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนไปในสถานที่ที่ห้ามถ่ายรูปนะคะ นักเรียนก็ไม่ควรจะถ่ายรูปในสถานที่ที่เขาห้าม หรือเวลาที่เราเดินผ่านตัวดารานะคะ การที่เราจะถ่ายรูปดารานะคะ นักเรียนก็ต้องเดินเข้าไปขออนุญาตตัวบุคคลก่อนนะคะ ถึงจะถ่ายได้ อันนี้ก็จะเป็นการรู้จักนะคะ การป้องกันความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นด้วย หัวข้อที่2นะคะ สิทธิความรับผิดชอบ ก็จะพูดถึงในเรื่องของผลงานต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ ในโลกของอินเทอร์เน็ต ก็จะมีกฎหมายที่รับรองนะคะ เรียกว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ ในการรับรองผลงานที่ถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ผลงานที่ถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. การเผยแพร่ผลงานในรูปแบบของ Public Domain นะคะ เขาบอกว่ารูปแบบการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบนี้จะไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้เลย แม้แต่เครดิตของผลงานนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบที่2นะคะ การเผยแพร่ผลงานที่อนุญาตให้ผู้อื่นนำไปใช้หรือพัฒนาต่อยอดได้นะคะ เจ้าของผลงานสามารถที่จะเลือกนะคะ เผยแพร่ผลงานพร้อมด้วยสัญลักษณ์นะคะที่เป็นลายเส้นนะคะ โดยกำหนด สัญญาอนุญาตได้ด้วยตัวเองนะคะ เรามาดูรูปแบบนะคะตัวอย่างของสัญลักษณ์ที่ใช้ใน สัญญาอนุญาตนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสัญลักษณ์ที่ใช้ในสัญญาอนุญาต Creative Commons นะคะ ก็จะมีหลากหลายตัวเลือกนะคะให้เราเลือกใช้ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างระดับสิทธิ์การใช้งานนะคะ นักเรียนสามารถที่จะกำหนดได้ โดยใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเรากำหนดนะคะ CC by นั่นหมายถึงใครก็ตามที่นำผลงานของเราไปแก้ไขดัดแปลงนะคะ จะต้องอ้างอิงนะคะ แหล่งที่มาของผลงานของเราด้วยนะคะ ระดับสิทธิ์การใช้งานนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายตัวนะคะ นักเรียนก็เข้าศึกษานะคะ อ่านเพิ่มเติมจากหนังสือที่ครูอัปโหลดเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ all right นะคะ reserve ก็คือไม่มีสิทธิ์กระทำอะไรกับผลงานนั้นเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะได้สิทธิ์ก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ ก็ต้องซื้อผลงานนั้นมาเป็นของตัวเองนะคะ นักเรียนถึงจะสามารถเผยแพร่ทำซ้ำดัดแปลงแก้ไขหรือใช้เพื่อการค้าได้นะคะ นักเรียนเคยรู้สึกเมื่อยล้านะคะ จากการเรียนออนไลน์หรือเปล่านะคะ ในแต่ละวันเราใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ นักเรียนเคยมีอาการเหล่านี้ไหมคะ ปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดแขนนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะคะ โรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็คือโรคที่เกิดจากการที่เราใช้เวลาในการทำกิจกรรมหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนานๆนะคะ ทำให้เราต้องนั่งอยู่นิ่งๆนะคะ เป็นเวลานาน หรือถ้านั่งในท่าที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะส่งผลเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบได้ วิธีการในการป้องกันนะคะ หรือว่าดูแลสุขภาพกับการใช้เทคโนโลยีนะคะ นักเรียนสามารถที่จะป้องกันตนเองนะคะ โดย ใช้หลักการดังต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนนั่งหลังตรงนะคะ ไม่โค้งตัวไปข้างหน้าเพื่อดูหน้าจอนะคะ แขนนะคะให้อยู่ตำแหน่งข้อศอกให้อยู่แนบชิดลำตัวนะคะ เก้าอี้นะคะ ก็ควรจะมีพนักพิง แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะปรับระดับความสูงได้เหมาะสมกับ การวางเท้านะคะ หรือขนาดความยาวของเท้าของเรานะคะ การวางเท้าให้วางนะคะ ให้เข่าตั้งฉากกับพื้นนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนัก นะคะ ทิ้งตัวลงไปที่พื้นได้ดีนะคะ จะทำให้เราไม่ปวดหลังปวดก้นนั่นเองนะคะ ระดับสายตานะคะ หน้าจอกับสายตาควรจะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เมื่อยสายตา นะคะ แล้วนักเรียนเคยมีอาการเหล่านี้ไหมคะ ปวดตา ตาแห้ง แสบตา ตาบวม ปวดหัวนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ จ้องหน้าจอมือถือเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเสี่ยงเป็นโรค computer vision syndrome นะคะ ตัวโรคนี้นะคะ สามารถ ดูแลป้องกันได้โดยใช้หลักการ 20 20 20 นะคะ ก็คือทุก 20 วินาที พักสายตา 20 วิ แล้วก็มองไกล 20 ฟุตนั่นเองนะคะ ถ้าตาแห้งก็อาจจะใช้วิธีการหาน้ำตาเทียมมาหยอดตานะคะ หรือถ้าปวดตาปวดกระบอกตามากๆนะคะ นักเรียนอาจจะต้องมีการพักสายตานะคะ โดยการหลับตาเป็นระยะเวลา 30 นาทีนั่นเองนะคะ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องกฎหมายและมารยาทในสังคมดิจิทัลนะคะในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลแสดงความคิดเห็นนะคะในเรื่องต่างๆในโลกของอินเทอร์เน็ตได้นะคะดังนั้นการกระทำความผิดนะคะในโลกของอินเทอร์เน็ตก็จะมีบทลงโทษนะคะต่างๆตามมาด้วยเช่นกัน ในหัวข้อนะคะกฎหมายและมารยาทในสังคมดิจิทัลมีหัวข้อที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะทั้งหมด3ประเด็นดังนี้นะคะ 1. การเข้าถึงและการร่วมตัดสินใจ เขาบอกว่าในการ ติดต่อสื่อสารกันผ่านโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นไปค่อนข้างง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะเพราะว่าอะไร โลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยใกล้กันยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่ จะมีการรณรงค์นะคะ หรือเข้าร่วมการรณรงค์เนี่ยก็จะทำได้ง่ายนั่นเองนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าร่วมการรณรงค์ได้ง่ายนะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมการรณรงค์เนี่ยค่อนข้างเยอะใช้ต้นทุนแล้วก็เวลาค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างน้อยและที่สำคัญนะคะได้รับความร่วมมือค่อนข้างมากตัวอย่างเช่นการระดมความช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติเราสามารถประกาศโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์และทุกคนในประเทศเห็นนะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นั่นเองนะคะ หัวข้อที่2เสรีภาพในการแสดงออกนะคะ ในหัวข้อที่2นี้นะคะเขาบอกว่าทุกคนนะคะที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องอะไรก็ได้นะคะแต่เรื่องที่นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ระดับเสรีภาพต่างๆที่นักเรียนมีจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและที่สำคัญนะคะจะต้องไม่กระทบหรือละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะคะ การที่เรานะคะ ไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะบุคคลอื่นแล้วทำให้บุคคลอื่นนะคะได้รับ ความ เสียหายนะคะเสียชื่อเสียงอับอายนะคะหรือถูกเกลียดชังนักเรียนอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาฐานหมิ่นประมาทได้นะคะแต่ในบางกรณีถ้านักเรียนวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำให้เกิดประโยชน์ในเชิงสาธารณะนะคะนักเรียนก็อาจจะถูกยกเว้นนะคะในฐานความผิดนะคะการละเมิด การหมิ่นประมาทได้นั่นเอง หัวข้อที่3นะคะกฎหมายและดิจิทัลนะคะตัวกฎหมายนะคะก็คือกฎที่ถูกบัญญัติขึ้นนะคะเพื่อลงโทษบุคคลที่กระทำความผิดนะคะจากพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งฐานความผิดนะคะก็จะมีหลากหลาย ดังนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยไม่ชอบ ก็จะมีฐานความผิดคือจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ หรือการที่นักเรียนนำข้อมูลที่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่น ภาพโป๊เปลือยลามกอนาจารต่างๆนะคะ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเอง สำหรับเนื้อหานะคะในบทที่ 6 ส่วนที่ 1 ในเรื่องของการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับนะคะกิจกรรมที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบกิจกรรมที่ 8 นะคะ เรื่อง การเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีได้อย่างไรนะคะ โดยนักเรียนจะต้องนะคะ เข้าไปใช้งานนะคะเว็บไซต์ของ Google นะคะ เป็นเว็บไซต์ Be Internet Awesome นะคะ ในเว็บไซต์ Be Internet Awesome นี้นะคะ Google สร้างขึ้นมาเพื่อสอนการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ เราจะเป็นพลเมืองดิจิทัลได้อย่างไรนะคะ โดยใช้วิธีการเล่นเกมในแต่ละดินแดนนะคะ ในเกม Interland นี้นะคะ จะมีดินแดนทั้งหมด 5 ดินแดนนะคะ แต่ว่าครูจะให้นักเรียนเล่นเพียงแค่ 4 ดินแดนนะคะ ก็คือ คิดก่อนแชร์ ไม่ตกหลุมพรางกลลวง เก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ และเป็นคนดีเท่จะตายนะคะ โดยนักเรียนเข้าไปเล่นเกมนะคะในแต่ละด่าน ตัวอย่างด่านที่1นะคะ ก็จะสอนในเรื่องการคิดก่อนแชร์นะคะ ก็คือให้นักเรียนรู้จักการแชร์ข้อมูลนะคะ ข้อมูลไหนควรจะแชร์ให้ใครบ้าง และข้อมูลไหนควรจะเป็นความลับนะคะ ไม่หลงกลลวงนะคะ ก็จะสอนให้นักเรียนรู้จักนะคะ ไม่ตกหลุมพรางกลลวงต่างๆ ที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตได้ง่าย ๆนะคะ รักษาความลับนะคะ ก็จะสอนวิธีการในการตั้ง password นะคะ ที่คาดเดาได้ยาก เป็นคนดีเท่จะตายนะคะ ก็จะสอนในเรื่องของการสร้างพลังบวกในโลกออนไลน์นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอคนอื่นนะคะ ที่ถูกกลั่นแกล้งในโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือถูกบูลลี่ นักเรียนจะมีวิธีการในการช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรนะคะ ตัวอย่างเกมนะคะที่นักเรียนจะเล่นนะคะ อันนี้คือดินแดนที่1นะคะ สอนในเรื่องของการแชร์ข้อมูล นักเรียนก็จะเล่นเกมในลักษณะนี้นะคะ เราจะแชร์ข้อมูลอะไรไปให้ใครบ้างนะคะ และข้อมูลไหนควรจะถูกแชร์ให้ใคร ถ้าเราแชร์ได้ถูกต้อง เราก็จะผ่านด่านแล้วก็ได้คะแนนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเล่นจนครบนะคะ เรา ในช่วงสุดท้ายก็จะมีในเรื่องของการตอบคำถาม ถ้าเราตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะคะ เราก็จะมีคุณสมบัติเป็นพลเมืองดิจิทัล นะคะในดินแดนนั้นๆ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ได้รับเกียรติบัตรนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะคะ โดยใส่ชื่อของนักเรียน แล้วก็นำเกียรติบัตรนะคะ ทั้ง 4 ดินแดน มาโพสต์ลงในการบ้านใบกิจกรรมที่ 8 นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับนะคะเนื้อหาในบทที่ 6 ตอนที่ 1 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ หลังจากนี้นะคะ ขอให้นักเรียนเล่นเกม Interland ให้สนุกสนานและนำเกียรติบัตรกลับมาส่งในการบ้านให้ครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ